ครับผมตอนนี้การแข่งขันก็ใกล้จะมาถึงกูสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะครบทุกกูทุกแมตช์นะฮะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับอันเด็กๆแล้วก็มีการชี้แจงในเรื่องของกิจกรรมวันผูกคือละออนตัวนะก่อนที่จะมีการแยกย้ายกลับนะฮะ อ่ะ มารวมกันในวงกลมเลย รวมกันในวงกลมเลยไม่ต้องแยกสีครับนั่งลงเลยครับ รวมกันเลยรวมกันเลย พอครับขอปิดปิดปิด ปิดกับเพลงครับ
ปิดเพลงกับกูเจ็บคอแต่กะ
อ่ามารวมกันก่อน
อยู่ในวงกลมลูกในวงกลมในวงกลม
อ่าในวงกลมขอถ่ายภาพสวยๆ
ในวงกลมในวงกลม
ในวงกลมเลยอ่า อ่าทุกคนต้องอยู่ในวงกลมอ้าว ห้ามใครออกนอกวงกลมนะ
ข้างหลังข้างหลังเยอะ
ตั้งหลังยืนตั้งหลังยืน ตั้งหลังยืน ตั้งหลังยืน
ข้างหลังยืนข้างหลังยืน
อ่าโอเคโอ้สวยงามมาก
ใครมาเห็นกล้องใครมาเห็นกล้อง
อ่า
ใครมาเห็นกล้อง
นับหนึ่งสองสามเฮนะ
เฮ้ข้างขวาข้างขวาข้างขวา
หนึ่งสองสาม อยู่เรื่องๆก่อนขอเชิญผู้ปกครองมากองเชียร์ด้วยครับขอเชิญครับ
ไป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 เร็ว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 
ขอเชิญครับ มาถ่ายเป็นที่ระลึกด้วยครับผู้ปกครองเชิญเลยครับผมคุณแม่ครับเชิญเลยครับ อ่าผอครับเชิญเลยครับ มาเลยมาเลย ป๋าป๋าเชิญเลยครับ อ่าครับขอเชิญผู้ปกครองทุกคนนะครับ มาเจอลูกหลานด้วยครับ เดี๋ยวสปอนเซอร์เพิ่นจะได้สนับสนุนเยอะๆ ครับเดี๋ยวผมจะเชิญผู้ปกครองมาตัวนะฮะเพื่อให้ ผู้ใหญ่ใจดีหันแล้วเพิ่นอยากจะสนับสนุนในกิจกรรมของเขานี่อยากจะให้เด็กๆพัฒนานะเพราะฉะนั้น จีโฟก็เป็นสื่อให้ตัวแล้วก็ช่วยเป็นตัวตั้งตัวตีให้ตัวแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆตัว ถ้าผู้ปกครองเอาตัวแหมกำนี่ผมว่าไปได้ไกลแน่นอนครับผมโค้ชครับเชิญครับโค้ช
เดี๋ยวไปพอในจีโฟ ไปไปพอในจีโฟไป
เอามาตัวเลย
รวมใจกันเนอะ ไปเข้าไปไป ไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปพอในจีโฟกันไป
มาเร็วเร็วเร็ว
ไปหมู่เฮาได้ไปเข้ามา
มาเร็ว ถือว่าเป็นผลงานของทุกๆคนทุกๆฝ่ายมาช่วยกันนะครับวันนี้ถือว่าเราออนได้หมดละ
บังเนาะ
อ้าวมองกล้องนะครับ
เอายกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
หนึ่งสอง อ่าชูมือขึ้นเท่หนึ่งสอง โอเคทุกคนนั่งลงก่อนครับผู้ปกครองนั่งตัวครับอ่าจะได้ทำความเข้าใจกันตัว เพราะว่าผู้ปกครองบอกพูดได้ว่าลูกหลานแม่อย่างนี้กันนะครับเนาะ อ่านั่งพูดกันสักหน่อยนะครับเนาะ ครับตอนนี้นะครับ อ่าผมได้ ได้มาเปิดกิจกรรมเมื่อละออนได้เล่นกันเมื่อละ แล้วเดี๋ยวนะครับเสื้อทุกคนนะครับเขาละออนกันเนาะทุกคนมีเสื้อแต่ว่าเป็นสีอย่างก็แล้วแต่ถ้าขายได้ไปแล้วเก็บไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามีเสื้อ คนอยู่เสื้ออยู่คนอยู่ คนที่แบบมีเสื้อต่อไปนะครับหลังจากเดือนมกราผ่านไปใครจะเข้าร่วมกิจกรรมต้องซื้อเสื้อตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ เสื้อคุณจะแจกปีละหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นใครทำเสื้อหาย จะเข้ามาต้องซื้อใหม่นะ แล้วการจัดกิจกรรมของครูจะมีหกทีม หกสี เดี๋ยวโอเคครับเขาจะจัดแข่งกันเดือนละแมตช์นะครับเนาะ เดือนละแมตช์นะครับโค้ช ปางกุเลาะสะท้อนนกอยู่ไหนครับ โอเคครับ เดือนละแมตช์นะครับเนาะอ่า สีฟ้ากับสีเหลืองสีถ้อยเดี๋ยวครูจะแบ่งเป็นสองทีมเป็นสันขวางกับสีถ้อย ส่วนสีส้มจะเป็นของแม่ใจ ตอนนี้นะครับคนที่มาจากละออนที่มาจากแม่ใจอยู่สีฟ้าไปก่อนเก็บเสื้อสีไว้เดี๋ยวถ้าครูได้สีส้มมา ใครบ่เปิ้งใจไข แลกเสื้อกันได้ครับ อยากจะอยู่สลับทีมกันแลกเสื้อกันต่อไปเสื้ออยู่คนอยู่ ใครอยากเล่นรักษาเสื้อไว้ให้ดีถ้าใครแบบมีเสื้อต่อไปเข้ามาร่วมกิจกรรมมาได้ต้องซื้อเสื้อ เข้าใจไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับ เรื่องการจัดการแข่งขัน เดี๋ยวคุณจะปรึกษากับโค้ชครับว่าจะเป็นวันไหน วันพุธใครจะไปปางกุเลาะแอลทำประกายเพชรยกมือ ใครจะไป อ่าวันพุธนะครับครูมีโควต้าสามสิบ สามสิบคนของปางกุเลาะมีแล้วสิบคน เพราะฉะนั้นสี่สิบคนนะครับ มีข้าวเลี้ยง บนโฮมสเตย์ภูเลาะโฮมสเตย์ แล้วมีรถกระบะมาฮับที่ แปลงพักของครูที่อันเขตห้ามลา อ่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาสิบโมงเกิง ไปขึ้นรถประทันนะครับสิบโมงเกิง นะครับอ่า ขออนุญาตผู้ปกครองให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมไปไฟฉาย ไฟฉายกับน้ำดื่มสองขวด แต่งตัวพร้อมเดินเขาจะเดินเข้าไปดูถ้ำประกายเพชรปางกุเลาะ อ่ะใครมีคำถามอย่างพ้อง ผู้ปกครองสามารถตัวไปได้นะครับจะเอารถขึ้นไปตัวก็ได้ไปร่วมกิจกรรมกับละออนนะครับผม ครับเชิญเชิญโค้ชเก่งครับผม
ผู้ปกครองเนาะกิจกรรมนี่มันเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ช่วยให้ลูกหลานเขาเนี่ยพัฒนาการทางด้านความสุข ความสุขนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ร่างกายเขาแข็งแรงนะครับเนาะ จะได้เขาช่วยกันส่งเสริมพัฒนาการทางด้านนี้นะครับทางด้านกีฬา แล้วก็ช่วยกันส่งเสริม ลูกหลานของเขานะครับเนาะ อย่างเงี้ยครับ
อ่าก่อนก่อนจะก่อนจะเล่นกูต่อไปนะครับอ่า ขอให้เขา ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเขา อ่าอันดับแรกนะขอเรื่องน้ำดื่มก่อนนิ่มเรซซิ่งครับผมขอเสียงปรบมือให้กับนิ่มเรซซิ่ง ต่อไปเขาบอกห่วงเรื่องน้ำละเขาจัดกิจกรรมเขาจะมีน้ำดื่มแล้วนะครับอ่า แล้วก็ อ่าผู้ปกครองที่ช่วยสนับสนุนเสื้อนะครับก็มีปาสุกลแล้วก็มีทีมนางฟ้าที่อยู่กรุงเทพคนทรงกาเสื้อมาให้ครูช่วยทำให้เขา แล้วก็คุณครูหมออ่าขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีครับ โอเคแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ปกครองและกับโค้ชทุกๆคนเลย ม่วนเงาไปนี่ม่วนก็ อ่าถ้าม่วนปีหน้าอยากมีมั้งก็ ถ้าอัน
เดินหน้าเดินหน้า
นะ ปีหน้าวันเด็กแจกเสื้อ เดือนหน้าแข่ง จะเป็นวันไหนเจอกันไหมเดี๋ยวกูต่อไปทีมไหนครับ
สีแดงสีแดงสีเขียว
สีแดงสีเขียวครับโอเคขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณผู้ปกครองครับ
ติดต่อกูได้ไหน
ศูนย์แปดสามครับ แปดหกสี่ เก้าหนึ่งสี่ห้า สีฟ้าแข่งไปกี่แมตช์ละครบหรือยังครบหรือยัง มันต้องแข่งสี่แมตช์นะ
เออเล่นเล่นเฟซอยู่นะครับเนาะ
คุณไม่แน่ใจลองไปเช็คเพื่อนดูกันเช็คพี่นุ่น มีกล่องนะครับ ศูนย์แปดสามแปดหกสี่เก้าหนึ่งโอเค
ผู้ใหญ่ครับตังหายครับ
ฮะ
ตังหายครับ สีแล้วครับ
สี่แมตช์ครบแล้ว
กลับได้เลยมาแล้วครับ
อ่ากลับได้เลยครับผม
ตังหายครับ
ตั้งหายไหน
ตังหายตรงกุ้งครับ
หายตัวใด
สาวครับ
นั่นน่ะไปวางไว้ตัวใดเนี่ยไปซ่อพร้อมกัน
ครูกลับได้ยังครับ
ครับ แข่งครบยังอ่ะสีเหลือง ลองไปถามเพื่อนดูดิว่าครบยังสีเหลืองไม่น่าจะครบนะ ยังมีอีกแมตช์หนึ่งนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันแมตช์หน้าครับผม